สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายนะครับเน้นรอบปกติรอง VIP นะครับงวดประจำวันที่28นะครับเมษายน 2566 นะครับผม ก็เมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสายเจาะ ก็ถือว่ามาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับเนาะมาในตัวเน้นนะครับ เมื่อวานนี้ รอบเช้านะครับผมให้วิ่ง4วิ่ง9นะครับรูด4นะครับผลที่ออกเนาะ9 9 6 2 กับ 52 นะครับผม ในเช้าของเรา 9 ไปอยู่ข้างหน้านะครับเนาะ ก็มาเป็นเพียง เลขวิ่งนะครับถ้าเกิดใครวิ่งบนน่ะมาอยู่เนาะ9นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับ 9 9 5 5 2 นะครับผมของเรานะครับใครวิ่ง 9 เหลือ 9 ไปรูดนะครับเข้าไปที่ 95 ตรงๆนะครับในรอบนี้ นี่เลยส่วน 4 ไม่มานะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ส่วนในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่าย ส่วนรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่ง8รูด0นะครับ0นี้ไม่มาเนาะตัดออกเลยโอ้เสียดายนะครับตัวรูดนี้ หลุดหมดเลยทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ แต่ว่าเล็กวิ่งมาเนาะ ก็ปกตินะครับ7 6 8 กับ 2 1 นะครับของเรามา ใครวิ่ง8หรือ8ไปรูดนะครับเข้าไปที่86 68นะครับในตัวเน้นนะครับผมเนาะ3ตัวก็086อันนี้768นะครับ ส่วน VIP นะครับ41241นะครับเนาะอุตส่าห์เน้น02นะครับพี่ เขาออกปกติออก21เนาะ V ออก12นะครับ อันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ก็ต้องขอโทษเนาะมาในรอบปกติทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับในตัวเน้นตัวเจาะ นะครับถ้าใครมีโชคก็ยินดีด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันที่28นะครับ รอบเช้าที่ผมได้นะครับผม ได้เลขพี่น้องนะครับเลขพี่น้องเนาะ ผมไม่วิ่งไปที่2นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข1ประกบคู่นะครับ2 3 2 4 2 6 2 8 1 3 1 4 1 5 1 6นะครับ3ตัวนะครับ3ตัว1 2 4นะครับ2 1 5นะครับผม 24นะครับ26 15นะครับ แล้วก็13นะครับประมาณนี้นะครับในรอบเช้านะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายผมให้วิ่ง ไปที่เลข8นะครับ ส่วนสายรูดผมให้ไปที่เลข6นะครับผม62 63 65 69นะครับ82 86 87 89นะครับ3ตัวนะครับ3ตัวให้ไปที่8 6 9 6 8 2นะครับผม82นะครับแล้วก็89นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือเช้าบ่ายเนาะเน้นรอบปกติลอง VIP นะครับก็ อาทิตย์นี้เนาะอาจจะเป็น ไม่ใช่อาทิตย์สุดท้ายเนาะก่อนหยุดนะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับก่อนพัก2วันนะครับผม ก่อนออกไปนะครับน้องแอดก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจก็ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์999นะครับผมใครเข้าไปแล้วขอให้ดวงเฮงดวงปังทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ